สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องสับหญ้าเนเปียร์พลังงานแสงอาทิตย์ มีครูที่ปรึกษาโครงงานดังต่อไปนี้ครับ 1. ครูรุ่งนภาอังกุลดี 2. ครู Paweena Prabmontri และมีสมาชิกโครงงานดังต่อไปนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภกรกล้าหาญครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์โพบานครับ
สวัสดีครับ และกับผมนายอริยะโสสวาครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องสับหญ้าเนเปียร์พลังงานแสงอาทิตย์เชิญรับชมได้เลยครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ เริ่มจากคือบ้านผมนะครับเลี้ยงวัวแล้วก็อาหารที่เอาให้วัวกินนี่ก็คือสัตว์ หญ้าเนเปียร์นะครับ ซึ่งลำมันใหญ่หนา เราจึงต้องนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้วัวสามารถกินได้ครับ ซึ่งปกติครับพ่อผมก็เอามีดอิโต้นะครับทำการสับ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 ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับคือหญ้าชิ้นเล็กไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็อาจจะเกิด ความไม่ปลอดภัยนะครับ เรื่องมีดอาจจะโดนไม้โดนมือได้ครับ ผมจึงนำปัญหานี้มาให้ทางคณะผู้จัดทำนะครับ จึงได้ผลิตเครื่องสับหญ้าเนเปียร์ขึ้นมาครับ ซึ่งรุ่นแรกครับเราใช้วงล้อนะครับในการหมุนแล้วก็ใช้ใบมีดนะครับ8ใบมีดนะครับ ในการสับหญ้านะครับ ซึ่งข้อดีของมันนะครับคือช่วยในเรื่องขนาดของหญ้าครับเล็กเท่ากัน แล้วก็ช่วยเรื่อง safety ไม่ต้องกลัวว่ามีดจะโดนไม้โดนมืออีกนะครับ ซึ่งแต่ก็มันยังใช้แรงคนนะครับ แรงคนในการหมุนอยู่ ซึ่งปริมาณหญ้าต่อวันนี่ก็อาจจะได้ไม่มากเท่าที่ตามต้องการนะครับ ซึ่งเพราะมันเป็นแรงคน เราจึงได้เปลี่ยนมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยใช้ โซลาร์เซลล์นะครับนำพลังงานแสงอาทิตย์มา นำพลังงานความร้อนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อมาใช้ในการสับนะครับ ซึ่งข้อดีครับสามารถเอาไปใช้ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้ครับ เหมาะกับการใช้ในครัวเรือนอย่างมากเลยครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับของเครื่องสับหญ้าเนเปียร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งจะมาให้ดูทางใบมีดก่อนครับ ข้างในครับก็จะเป็นใบมีด 8 ใบมีดนะครับ วางสลับฟันปลานะครับ ข้างละ 4 ใบมีดนะครับ ใช้สำหรับการสับหญ้าเนเปียร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับข้างล่างนะครับ 350 วัตต์นะครับ ใช้ในการหมุนโซ่นะครับ เพื่อสับหญ้านะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ข้างล่างนะครับ 2 ก้อนนะครับ ก้อนละ 12 โวลต์นะครับ ต่ออนุกรม 24 โวลต์ แล้วก็มาทางนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ 2 แผงครับ แผงละ 80 วัตต์นะครับ ต่ออนุกรม 160 วัตต์ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการนำหญ้าเข้าไปสับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นทาง ให้หญ้าเอาท่อนหญ้าเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อนำหญ้าเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนหมุนสับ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 แล้วก็หญ้าก็จะหล่นลงมาทางช่องนี้ครับ ซึ่งก็จะมีตะกร้ารองรับไว้อยู่ครับ เชิญชมการสาธิตใช้เครื่องสับหญ้าเนเปียร์พลังงานแสงอาทิตย์ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานครับเชิญคุณสุภกรครับ
จากการจัดเก็บและบันทึกผลการดำเนินงานเพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องสับหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พวกเราได้ทำการเก็บข้อมูลเวลาน้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับครับ และเรามีตัวเปรียบเทียบ 2 ตัวเปรียบเทียบครับ ตัวเปรียบเทียบที่ 1 นั่นก็คือเครื่องสับหญ้าโดยการใช้มือหมุนครับเป็นรุ่นที่ 1 ครับ และเครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นรุ่นที่ 2 ครับ และในการทดลองเครื่องสับหญ้าโดยการใช้มือหมุนนะครับ พวกเราได้ทำการทดลองจำนวน 5 ครั้งครับ และใช้เวลาครั้งที่ 1 5 นาที ครั้งที่ 2 10 นาที ครั้งที่ 3 15 นาที ครั้งที่ 4 20 นาที และครั้งที่ 5 ครับ 25 นาทีครับ และได้น้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับโดยเฉลี่ยครับ 0.805 กิโลกรัมต่อนาทีครับ และในส่วนการทดลองโดยใช้เครื่องสับหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พวกเราได้ทำการทดลองจำนวน 5 ครั้งครับ และใช้เวลาครั้งที่ 1 ไป 5 นาที ครั้งที่ 2 10 นาที ครั้งที่ 3 15 นาที ครั้งที่ 4 20 นาที และครั้งที่ 5 ครับ 25 นาทีครับ และได้น้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับโดยเฉลี่ยครับ 2.013 กิโลกรัมต่อนาทีครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานครับ
สรุปอภิปรายและข้อเสนอแนะ สรุปผลการทดลอง เรามีตัวเปรียบเทียบอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือ 1 เครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุนนะครับ และ 2 เครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โดยเครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุนเนี่ยน้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 0.805 กิโลกรัมต่อนาที และ 2 เครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ น้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 2.013 กิโลกรัมต่อนาทีนะครับผม จากผลการทดลองโดยรวมครับ เครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มีคุณสมบัติตามวัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงานครับ อภิปรายผลการทดลองครับ ก็ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับว่าเรามีตัวเปรียบเทียบอยู่2แบบนั่นก็คือ 1 เครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุนและ 2 เครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยเครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยน้ำหนักของหญ้าที่ผ่านการสับเฉลี่ยอยู่ที่ 2.013 กิโลกรัมต่อนาที โดยสับได้มากกว่าเครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุนอยู่ที่ 1.208 กิโลกรัมต่อนาที ดังนั้นแสดงว่าเครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุน ดังนั้นเราจึงเลือกที่จะพัฒนาเครื่องสับหญ้าที่ใช้มือหมุนให้กลายเป็นเครื่องสับหญ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะเนื่องจากมีประสิทธิภาพมากกว่า ต่อมาคือข้อเสนอแนะนะครับ ควรพัฒนา วัสดุอุปกรณ์น้ำหนัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องสับหญ้า และ 2 คือควรที่จะนำไป สับกับหญ้าชนิดต่างๆ เพื่อหาขีดความสามารถของเครื่องสับหญ้านะครับ สำหรับพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ